สวัสดีครับ กลับมาเกาะติดข่าวสารล่าสุดของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับ รูเบน อมรินนี่อาจจะต้องกลับคำแล้วนะครับ ในการที่จะไปดึงศูนย์หน้าที่เขาเคยต้องการอยากจะได้ตัวครับ แต่เขาออกมาบอกก่อนหน้านี้นะครับว่าเขาจะไม่ไปแตะครับสำหรับทางด้านวิกตอร์ยูเกเรส จะให้นักเตะคนนี้อยู่กับทางด้านสปอร์ติ้งลิสบอนไปก่อนนะครับจนกระทั่งสิ้นสุดฤดูกาลแล้วหลังจากนั้นค่อยให้ทางด้านวิกตอร์ยูเกเรสตัดสินใจครับอะไรก็ตามนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ก็ยังคงถือว่าเป็นเต็งหนึ่งในการที่จะได้นักเตะคนนี้ แต่สถานการณ์ของทางด้านแมนยูในเวลานี้นี่ไม่ไหวแล้วนะครับอลันเชเรอร์นะครับอดีตศูนย์หน้าชื่อดังนี่ได้ออกมาบอกทางด้านรูเบนอมรินครับบอกว่า มันถึงเวลาแล้วนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ผลงานแย่มากๆนี่เป็นผู้จัดการทีมที่ทำสโมสรนี่แย่ที่สุดนะครับในรอบ 93 ปีเลยครับผลงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วหลังจากนี้เป็นต้นไปนี่ เจอแต่ทีมโหดๆเจอแต่โปรแกรมหนักๆเท่านั้นเลยนะครับอลันเชเลอร์นะครับได้แนะนำทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับว่าพวกเขาจำเป็นครับที่จะต้องไปดึงวิกตอร์ยูเกเรสเข้าสู่ทีมในเดือนมกราคมนี้เลย เริ่มจากไหนนะครับผู้สื่อข่าวก็ไปถามอลันเชเลอร์นะครับว่าทางด้านรูเบนอมรินเนี่ยจะต้องแก้ไขแมนยูยังไงบ้างครับตอนนี้อันดับต่ำมากๆเขาบอกนะครับว่าไม่ต้องสงสัยเลยนะครับแมนยูต้องการอยากจะได้ top striker ครับนั่นคือสิ่งที่พวกเขาเนี่ยต้องการอยากจะได้ที่สุดในเวลานี้จริงๆแล้วมันก็สักพักหนึ่งแล้วที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ควานหา ศูนย์หน้าระดับโลกอยู่ครับ พวกเขาควรที่จะไปซื้อทางด้านวิกตอร์ยูเกเรสซึ่งรูเบนอมรินก็รู้จักนักเตะเป็นอย่างดี ก่อนหน้านี้เขาบอกนะครับว่าเขาจะไม่กลับไปที่สปอร์ติ้งนะครับจะไม่ไปเอาเหล่านักเตะที่เคยทำงานร่วมกันเนี่ยมาจากที่นั่นแต่ตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องเปลี่ยนไปแล้วครับเพราะว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ประสบกับปัญหาเยอะมากๆพวกเขาจำเป็นครับที่จะต้องเอา top striker เข้าสู่ทีม มีข่าวกับทางด้านวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับวิกเตอร์โอซิมเฮนนี่ดูเหมือนว่าจะไม่ย้ายออกจากทีมนะครับในเดือนมกราคมนี้แถมฝั่งของทางด้านกาลาตาซารายนี่ก็กำลังหาสปอนเซอร์ใหม่ด้วยเพื่อที่จะหาเงินเนี่ยไปซื้อทางด้านวิกเตอร์โอซิมเฮนให้อยู่กับทีมแบบถาวรต่อเพราะฉะนั้นเคสของวิกเตอร์โอซิมเฮนในเดือนมกรานี่ก็ดูแล้วน่าจะยุ่งยากเพิ่มมากขึ้นนะครับอลันเชเลอร์ก็ได้ออกมาบอกแมนยูครับว่าอีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้วิกตอร์ยูเกเรสกับสปอร์ติ้งก็ไม่ค่อยจะ happy กันสักเท่าไหร่ด้วยนะครับฟอร์มการเล่นถึงแม้ว่าเกมล่าสุดจะสามารถกลับมาชนะได้ก็ตามนะครับแต่ว่าแหมก็ไม่แตกต่างกับแมนยูสักเท่าไหร่นะครับตอนนี้บรรยากาศที่นู่นก็อึมครึมเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าหากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถที่จะหาเงินได้ไอ้ตรงนี้สำคัญมากที่สุดเลยนะครับ แมนยูต้องหาเงินให้ได้ซะก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นครับลองยื่นไปดูครับเผื่อทางด้านสปอร์ติ้งเนี่ยจะยอมใจอ่อนขายวิกตอร์ยูโกเรสออกจากทีมพวกเขารู้อยู่แล้วนะครับว่าหลังจบฤดูกาลนี้วิกตอร์ยูโกเรสยังไงก็ไม่ได้อยู่กับพวกเขาต่อครับเพราะฉะนั้นถ้าหากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่โน้มน้าวดีๆนะครับมีข้อเสนอที่น่าสนใจไม่แน่เหมือนกันนะครับเดือนมกราคมนี้แหมอลันเชลเลอร์แนะนำแล้วครับทางด้านเซอร์จิมจะลองหน่อยไหม นอกจากนี้นะครับอลันเชลเลอร์ดีก็ยังได้พูดเรื่องของทางด้านมาคาร์ฟอร์ดนะครับกับทางด้านรูเบนอามารินเนี่ย เขาบอกนะครับว่าบอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่จะต้องตัดสินใจครับสนับสนุนทางด้านรูเบนอามารินนะครับไม่ใช่ไปยืนข้างของทางด้านมาคาร์ฟอร์ดเพราะว่าในเมื่อพวกคุณเลือกโค้ชคนนี้แล้ว พวกคุณต้องสนับสนุนเขาให้ถึงที่สุดครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่กำลังอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงซึ่งก็เปลี่ยนแปลงมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับยังไม่ดีขึ้นสักทีครับ ดูเหมือนว่าทางด้านมาคาร์ฟอร์ดนี่จะไม่ได้อยู่ในแผนงานการทำทีมของรูเบนอมารินอีกต่อไปแล้วนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีก็พร้อมครับที่จะปล่อยนักเตะคนนี้ออกจากทีม โดยฝั่งของอลันเชลเลอร์บอกนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ต้องสนับสนุนทางด้านรูเบนอมารินครับไม่ว่าแนวความคิดของเขาจะเป็นยังไงนะครับไม่ว่านักเตะที่เขาเลือกนักเตะที่เขามองว่าเป็นประโยชน์ของทีมนักเตะที่คิดว่าไม่ได้อยู่ในแผนงานการทำทีม การตัดสินใจของรูเบนอมารินถือเป็นที่สุดครับเพราะฉะนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่คือห้ามไปแคร์ซูเปอร์สตาร์ใดๆทั้งสิ้นครับก็ไหนๆจะเปลี่ยนแล้วนะครับก็ต้องเปลี่ยนให้ถึงที่สุด ส่วนนี้ครับเป็นนักเตะที่ทางด้านรูเบนอมารินนี่ต้องการอยากจะได้มากๆครับนักเตะในตำแหน่งแบ็กซ้ายแต่ก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ต้องการจะได้นักเตะในตำแหน่งแบ็กซ้ายอยู่แล้วนะครับในปี 2025 ครับก็ต้องการที่อยากจะหาคนมาแทนที่ของทางด้านลุคชอนะครับมาแทนที่ของทางด้านไทเรนมาราเซีย ตอนนี้มีการระบุนะครับว่ารูเบนอมารินนี่ต้องการอยากจะได้ทางด้านนูโน่เมนเดสครับ โดยฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับได้ออกมาบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด confirm นะครับว่าแผนงานนี่ก็คือต้องการอยากจะได้นักเตะในตำแหน่งแบ็กซ้ายแล้วก็ต้องการอยากจะได้นักเตะคนนี้ด้วยครับถึงแม้ว่าจะมีหลายๆชื่อที่โผล่เข้ามาอีกอย่างหนึ่งคือฝั่งของรูเบนอมารินนี่ก็รู้จักคุ้นเคยกับทางด้านนูโน่เมนเดสเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับ เคยทำงานร่วมกันนะครับสมัยที่อยู่ที่สปอร์ติ้งลิสบอนแต่ตอนนี้นูโน่เมนเดสนี่เขาอยู่ที่ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ ฝั่งของปารีสแซงต์แชร์แมงก็ต้องการที่จะมีการต่อสัญญาฉบับใหม่กับนูโน่เมนเดสแต่ว่าดูเหมือนว่าทั้งคู่นี่ยังไม่สามารถที่จะหาข้อสรุปกันได้ครับ ตัวของทางด้านนูโน่เมนเดสนี่บอกนะครับว่าข้อเสนอที่ปารีสแซงต์แชร์แมงยื่นให้เนี่ย ดูแล้วแหมมันไม่ถูกใจเขาอะนะครับยังคงมีสัญญาอยู่กับทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงไปจนกระทั่งถึงปี 2026 แล้วดูเหมือนว่าทางด้านลุยส์เอลิเก้นี่ก็ไม่ได้มองนะครับว่าเขาเป็นนักเตะคนสำคัญครับเพราะฉะนั้นฝั่งของปารีสแซงต์แชร์แมงก็พร้อมเหมือนกันครับที่จะปล่อยทางด้านนูโน่เมนเดสออกจากทีมตัวเขาก็อยากจะย้ายทีมเหมือนกันนะครับแล้วก็รูเบนอัมรินก็อยากจะได้นักเตะด้วยแม่จะว่าไปแล้วมันก็ลงตัวกันหมดนะครับ หลักๆเลยของแมนยูนะครับก็คือนักเตะในตำแหน่งแบ็กซ้าย แล้วก็นักเตะในตำแหน่งศูนย์หน้าครับสองตำแหน่งเนี่ยครับเป็นตำแหน่งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ต้องการอยากจะได้มากที่สุดครับ ส่วนตรงนี้นี่ต้องบอกนะครับว่าน่าจะเป็นข่าวดีที่สุดแล้วครับของช่วงนี้ครับ มีรายงานข่าวจากสื่อสเปนนะครับบอกว่าเรอัลเบติสได้มีการติดต่อมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับขอยืมตัวแอนโทนีในเดือนมกราคมนี้เลยนะครับแถมแม่พวกเขายังบอกนะครับว่าพร้อมที่จะจ่ายค่าเหนื่อยบางส่วนให้กับทางด้านแอนโทนีด้วยโอ้โห รีบเลยรีบประเคนให้เลยครับเนี่ยครับ โดยทางด้านเรอัลเบติสนะครับหนึ่งสโมสรยักษ์ใหญ่ในลาลิก้าสเปนนี่ได้มีการติดต่อมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสอบถามถึงการยืมตัวแอนโทนีนักเตะที่ไม่เป็นที่ต้องการของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแมนยูนี่คือยังไงก็พร้อมจะปล่อยแอนโทนีออกจากทีมอยู่แล้วนะครับแต่ว่ายังหาสโมสรที่เหมาะสมไม่ได้สักทีคือเรื่องของการขายขาดนี่ตัดทิ้งไปได้เลยนะครับเพราะว่า ค่าตัวของเขาถ้าขายในเวลานี้นี่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคงจะได้กลับมาแค่ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะถึง20ล้านหรือเปล่าเนี่ยครับเพราะฉะนั้นปล่อยยืมตัวไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยมาว่ากันอีกครั้งหนึ่งก่อนหน้านี้เอเจนต์ของทางด้านแอนโทนีออกมายืนยันนะครับว่าตัวนักเตะนี่ได้รับความสนใจจากหลายๆสโมสรนะครับมีการติดต่อมาจริงครับแต่ว่าเขานี่ยังไม่ได้รับแจ้งจากแมนยูนะครับว่านักเตะคนนี้ไม่เป็นที่ต้องการของสโมสรป้า ช่างกล้าเหลือเกินนะครับเขาบอกนะครับว่าคือถ้าหากแมนยูบอกนะครับว่าเขาไม่เป็นที่ต้องการเขาก็พร้อมนะครับที่จะหาสโมสรใหม่ให้กับนักเตะเลยมีความเชื่อมั่นในตัวเองมากๆครับแต่ว่าตอนนี้เรอัลเบติสติดต่อมาแล้วนะครับจากนี้ไปเรามาช่วยกันลุ้นนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่จะสามารถปล่อยนักเตะคนนี้เนี่ยออกจากทีมได้หรือเปล่าครับ ไปในรูปแบบของการยืมตัวก็ยังดีนะครับ แล้วกลับพบกับ Inside Man United ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ